สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูค่ะ อี พี นี้จูนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ถนนพระรามสองนะคะ ซึ่งช่วงที่กำลังก่อสร้างถนนเส้นนี้อยู่นั้นนะคะ ก็ได้สร้างเรื่องราวลึกลับไปพร้อมๆกันด้วย จนกลายมาเป็นที่มาของศาลแห่งนี้ค่ะ โสภิรัชญาพามูค่ะ
เรื่องราวน่าสนใจที่จะพามามูกันวันนี้ อยู่ที่ถนนธนบุรีปากท่อ หรือถนนพระรามสอง เขตบางขุนเทียน ถูกสร้างขึ้นในสมัยจอมพลถนอมกิติขจร ในระหว่างที่กำลังก่อสร้างถนนมาจนถึงกมที่ห้าและหกนั้น ได้เกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้น ในความฝันของคนงานทำถนนคนหนึ่ง เขาได้ฝันไปว่า มีงูจงอางท้องแก่เลื้อยมาบอกว่า ตอนนี้ฉันกำลังท้องแก่ ขอเวลาสักเจ็ดวัน ให้ฉันได้คลอดลูกก่อนนะ แล้วจะย้ายไปที่อื่น เมื่อสิ้นเสียงนั้น คนงานก็สะดุ้งตื่นจากความฝัน แล้วเล่าให้หัวหน้างานฟัง แต่ทั้งสองคนต่างมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ไม่เชื่อในสิ่งที่ฝัน หัวหน้างานจึงสั่งให้เขาทำงานต่อไป ในระหว่างที่คนงานกำลังขับรถเกลี่ยดินอยู่นั้น ก็ไปทับกับบางอย่างเข้า เมื่อเคลื่อนรถออกดูก็พบว่าได้ทับร่างแม่งูและไข่งูจงอางทั้งคอกตาย และได้เก็บไข่ที่เหลือรอดบางส่วนกลับมาต้มกินที่บ้านกับภรรยา ระหว่างที่รอภรรยาทำอาหาร เขาได้หลับฝันเห็นแม่งูจงอางอีกครั้ง กูจะเอาชีวิตพวกมึงให้หมดทุกคน เขาตกใจตื่น แต่ก็ยังไม่เชื่อในสิ่งที่ฝันอยู่อย่างนั้น ซึ่งเป็นเวลาที่ภรรยาต้มไข่งูสุกพอดี เมื่อกินไข่งูกันจนอิ่ม ก็นอนหลับพักผ่อน แต่อนิจจา ชายคนงานทำถนนไม่ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน ภรรยาของเขาก็มีอาการเพ้อ พูดแต่ว่า ฉันไม่กินอีกแล้ว ฉันไม่กินอีกแล้ว ฉันไม่รู้ว่าชีวิตฉันเถอะ พร้อมกับเห็นภาพหลอนเป็นงูเลื้อยเข้ามาทับที่ตัว งูมาอีกแล้ว เอางูออกไป เป็นเช่นนี้อยู่หลายวันก่อนสิ้นลมหายใจ ส่วนลูกๆของพวกเขาได้ทำการขอขมาจึงรอดตายทั้งหมด และหนึ่งในนั้นได้เปิดเผยเรื่องราวนี้กับทางรายการ ซึ่งหลังจากนั้นช่วงถนนบริเวณที่คนงานทับงูจงอางและลูกก็เกิดอุบัติเหตุนับครั้งไม่ถ้วน จนชาวบ้านเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ จึงได้เชิญพราหมณ์มาทำพิธีสื่อสารตามความเชื่อ ได้ความว่า แม่งูจงอางโกรธแค้นที่มนุษย์ทำให้ครอบครัวทั้งหมดต้องตาย และมีหนทางเดียวที่แม่งูจงอางจะยอมหยุดเอาชีวิตและความโกรธแค้นนี้ลงได้ ก็คือศาล หากตั้งศาลให้แล้วก็จะไม่ทำร้ายใครอีก และจะคอยช่วยเหลือผู้คนเพื่อบำเพ็ญบารมีแทน จึงกลายเป็นที่มาของศาลเจ้าแม่งูจงอางที่มีความศักดิ์สิทธิ์ขอพรแล้วสำเร็จผล โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ ต่อมามีการขยายถนนพระรามสอง ทำให้ต้องย้ายศาลเจ้าแม่งูจงอางมายังที่ตั้งศาลปัจจุบัน เจ้าของที่ดินเล่าว่าเจ้าแม่งูจงอางได้เข้าฝันคนในบ้านว่าขอที่ดินเปล่าบริเวณนี้ได้ไหม อยากจะขอให้ช่วยสร้างศาลให้ใหม่ เจ้าของที่ดินจึงสร้างศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกให้ตามกำลังศรัทธา จนเป็นที่สักการะบูชามาจนถึงปัจจุบัน
สำหรับวิธีการสักการะศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกนะคะ ก็มีขั้นตอนยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราไปพบกับผู้ดูแลศาลแห่งนี้นั่นก็คือคุณพี่นีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับขั้นตอนในการไหว้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ จุดธูปห้าดอกนะคะ
อ่า
จะมีถวายน้ำชาแล้วก็พวงมาลัยค่ะ
ค่ะ พวงมาลัยหนึ่งพวงอ่า
ค่ะมาลัยหนึ่งพวงน้ำชา ถวายเจ้าพระภูมิเจ้าที่
ค่ะเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาที่ตายาย
ศาลตายาย
ค่ะ ตายายก็จะถวายพวงมาลัยแล้วก็หมากพลู
หมากพลูธูปกี่ดอกคะ
ค่ะ ธูปเก้าดอกค่ะ
อ่าค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ต่อมาก็จะไปที่ศาลเจ้าแม่จงอางและลูกค่ะ
ค่ะ เครื่องเซ่นสักการะมีอะไรบ้างคะ
จะมีมีไข่ไข่สดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พวงมาลัยค่ะ แล้วก็มีน้ำมันเติมตะเกียงค่ะ
อ๋อทำไมถึงต้องเป็นไข่สดล่ะคะพี่นี
ค่ะอ่าเจ้าแม่ชอบไข่สดจ้ะ
โอเคค่ะงั้นจูนนะคะขอตัวไปสักการะศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกสักครู่ค่ะ
สำหรับการขอพรศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกให้บนตามแต่ใจศรัทธา ซึ่งคนที่บนสำเร็จมักจะนำไข่สด เป็ด ไก่ หมู ชุดไทยบายสี หรือภาพยนตร์มาถวาย นอกจากนี้ที่บริเวณของศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูก ยังมีงูอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เชื่อว่าหากใครที่มาขอพรแล้วเห็นงูเลื้อยออกมา พรที่ขอจะสำเร็จผล อย่างไรก็ตาม ลักษณะของถนนพระรามสองในอดีตนั้น มีผิวจราจรเป็นแบบแอสฟัลต์คอนกรีต สองช่องจราจรสวนทาง ผู้ใช้รถส่วนใหญ่ค่อนข้างใช้ความเร็วสูงในการขับขี่ ประกอบกับลักษณะเป็นถนนบายพาส อีกทั้งยังเป็นเส้นทางที่ช่วยย่นย่อระยะทางจากกรุงเทพมหานครสู่ภาคใต้ จึงทำให้มีปริมาณรถหนาแน่น
เสียงร่ำลือเรื่องอุบัติเหตุตั้งแต่ช่วงที่ถนนกำลังก่อสร้างไปจนถึงถนนเปิดใช้งานแล้วนั้นอาจเป็นผลมาจากความประมาทเหล่านี้ก็เป็นได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องราวของตำนานศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูก หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบ และติดตามเรื่องราวมูมูไปกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมไปกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ